สวัสดีค่ะ กลับมาเจอกันอีกแล้วนะคะ วันนี้แอดมินจะมาแนะนำวิธีการปริ้นใบสั่งซื้อให้กับคุณพ่อค้าแม่ค้าที่มีเครื่องปริ้นกระดาษขนาด A สี่ นะคะ ตอนนี้นะคะทางเราอัปเดตให้สามารถปริ้นใบสั่งซื้อได้สูงสุดที่ หก ใบสั่งซื้อต่อ หนึ่ง หน้ากระดาษ A สี่ เรียบร้อยแล้วนะคะ จะเป็นยังไงเดี๋ยวไปดูกันเลยนะคะ หลังจากที่คุณพ่อค้าแม่ค้าสร้างใบสั่งซื้อให้กับลูกค้าเรียบร้อยหมดแล้วนะคะ และล็อกอินเข้ามาที่หน้าระบบ CF แล้วเนี่ย ต้องการที่จะไปหน้าจัดการคำสั่งซื้อเนี่ย เรากดไปที่เมนูคำสั่งซื้อก่อนเลยนะคะ จากนั้นคลิกเลือกจัดการคำสั่งซื้อค่ะ
มาถึงหน้าจัดการคำสั่งซื้อแล้วนะคะ หน้านี้จะเป็นหน้าที่เวลาสร้างใบสั่งซื้อให้กับลูกค้าเสร็จนะคะ ใบสั่งซื้อจะถูกมารวมอยู่ในหน้านี้เลย
ทีนี้นะคะ เวลาที่เราต้องการที่จะทำการปริ้นใบสั่งซื้อขนาด A สี่ นะคะ สังเกตว่าตรงนี้นะคะที่มีคำว่า print A สี่ นะคะ ตรงนี้จะเป็นลักษณะของใบสั่งซื้อจะไม่มีตัวบาร์โค้ดของขนส่งอยู่ด้านบนสุดนะคะ
ตรงนี้หากใครต้องการใช้สามารถมากดปริ้นจากในหน้านี้ได้ค่ะ อ่า ต่อไปเดี๋ยวแอดจะพาไปดูวิธีการปริ้นใบสั่งซื้อขนาด A สี่ แบบใหม่กันนะคะ
ตรงนี้สามารถเลือกปริ้นใบสั่งซื้อที่มีสถานะรอพิมพ์เท่านั้นได้นะคะ
คลิกเปลี่ยนสถานะจากตรงนี้นะคะ หน้านี้ก็จะโชว์แต่ใบสั่งซื้อที่มีสถานะรอพิมพ์ขึ้นมาเท่านั้นค่ะ
และนอกจากนั้นสังเกตจากตรงนี้นะคะ โชว์ตรงนี้ถ้าเกิดมีการสร้างใบสั่งซื้อมากกว่า สิบ ใบเนี่ยนะคะ แนะนำให้เปลี่ยนตัวเลขด้วยนะคะ จะมีจำนวนทั้ง ยี่สิบห้า
ไปจนถึงสูงสุดที่ สองพัน ใบสั่งซื้อเลย
หรือว่าเปลี่ยนจากโชว์ตรงนี้ให้เป็น all เลยก็ได้นะคะ ก็คือปริ้นใบสั่งซื้อทั้งหมด ทีนี้เวลาที่เราจะปริ้นใบสั่งซื้อทั้งหมดนะคะ ให้กดสี่เหลี่ยมด้านบนสุดตรงนี้เลยนะคะ ต่อไปนะคะ ให้กดปริ้นทั้งหมดแบบตั้งค่ากระดาษ มุมขวามือเนี่ยจะมีรายการต่างๆให้เราติ๊กเลือกได้นะคะ ตรงนี้ขนาดกระดาษนะคะ คุณพ่อค้าแม่ค้าใช้กระดาษขนาด A สี่ ให้กดเลือก A สี่ เลยนะคะ จำนวนต่อแผ่นนะคะ สามารถเลือกได้ที่
สูงสุด หก ใบสั่งซื้อต่อ หนึ่ง หน้ากระดาษ A สี่ ค่ะ
ทีนี้นะคะ รายการด้านล่างเลือกโชว์แสดงรายการสินค้าได้นะคะ แสดงรายการสินค้าและราคานะคะ ก็จะโชว์ทั้งรหัสสินค้า ชื่อสินค้า จำนวน แล้วก็ราคาของสินค้าครบเลยนะคะ ต่อมาแสดงเฉพาะสินค้า จะโชว์เฉพาะรหัสสินค้า ชื่อสินค้า จำนวน แต่ไม่มีราคาค่ะ ไม่แสดงรายการสินค้าก็จะไม่โชว์รายละเอียดของรหัสสินค้าเลยนะคะ สุดท้ายคือแสดงรายการสินค้าแบบติดกันนะคะ ก็คือจะเป็นตัวชื่อรหัสสินค้านะคะ ชื่อสินค้า แล้วก็จำนวนติดกันเลย ตรงนี้ก็จะช่วยในการประหยัดพื้นที่ของใบสั่งซื้อได้นะคะ เดี๋ยวแอดมินจะทำการเลือกแสดงเฉพาะสินค้า ทีนี้นะคะ เวลาที่ต้องการที่จะกดปริ้นเนี่ย ให้กดตรงนี้ได้เลย ปริ้น เดี๋ยวเราจะมาตั้งค่าหน้ากระดาษกันนะคะ ก่อนอื่นเลยนะคะ destination หรือว่าจุดหมายปลายทางตรงนี้นะคะ ให้เลือกชื่อเครื่องปริ้นของเราที่ทำการเชื่อมต่อกับโน้ตบุ๊กก่อน ทีนี้มาปรับตั้งค่าหน้ากระดาษตรงนี้นะคะ ให้กดคลิกเลือก more setting สามเหลี่ยมตรงนี้เลยนะคะ จากนั้นเปลี่ยน margins หรือว่าระยะขอบเนี่ยให้กลายเป็น custom หรือว่ากำหนดเองนะคะ ในส่วนของ scale เหมือนกันเลยค่ะ ให้เลือกว่า custom หรือว่ากำหนดเองเช่นกันนะคะ ตรงนี้นะคะ ตัวระยะขอบเนี่ยพอเราปรับให้เป็นกำหนดเองเนี่ย ตัวเส้นสีฟ้าเนี่ยจะสามารถปรับได้นะคะ และในส่วนของสเกลตรงนี้นะคะ ปรับให้ตัวเลขเนี่ยลดลงหรือเพิ่มขึ้นก็ได้นะคะ ตรงนี้เราก็จะสามารถปรับได้ประมาณนี้เลยนะคะ ว่าอยากให้หน้าใบสั่งซื้อของเราเนี่ยมีขนาดเล็กหรือว่าใหญ่แค่ไหนก็ปรับตัวเลขจากตรงนี้ได้เลยนะคะ ปรับตามที่เราต้องการได้เรียบร้อยแล้วนะคะ ให้กดปุ่มสีฟ้าตรงนี้เลยกด print นะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นการปริ้นใบสั่งซื้อของเราผ่านเครื่องปริ้นที่มีขนาดกระดาษ A สี่ ได้เรียบร้อยแล้วนะคะ
ปริ้นเสร็จแล้วนะคะ พอกลับไปที่หน้าจัดการคำสั่งซื้อนะคะ พอเรามากด refresh มุมบนซ้ายมือตรงนี้
หน้าใบสั่งซื้อของลูกค้าเนี่ยที่ตอนแรกมีสถานะว่ารอพิมพ์เป็นสีแดงตรงนี้จะถูกเปลี่ยนเป็นว่าพิมพ์แล้วเป็นตัวสีเทาแบบนี้เลยนะคะ วิธีการปริ้นก็จะมีประมาณนี้นะคะ ลองไปทำตามกันดูได้เลยค่ะ ถ้าเกิดว่าติดตรงไหนนะคะ ทักมาสอบถามเพิ่มเติมได้ที่ ไลน์ ซี เอฟ หนึ่งบาทนะคะ สวัสดีค่ะ